ญาติโยมทั้งหลาย เคยหรือไม่ที่ในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด จิตใจกลับว้าวุ่นราวกับพายุโหมกระหน่ำ แม้กายจะพักผ่อนบนที่นอนนุ่มสบาย แต่ใจกลับร้อนรุ่มกระวนกระวาย ราวกับถูกไฟสุมอก นั่นเป็นเพราะเหตุใดกันเล่า เหตุเพราะเรามัวแต่แสวงหาความสุขจากภายนอก มองหาความสำเร็จ ลาภยศ สรรเสริญ จนลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ภายในใจของเราเอง อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง นามว่ามั่น มั่นเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว หวังว่าเมื่อมีเงินทองมากมาย จะสามารถซื้อความสุขมาได้ แต่ยิ่งหามั่นก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งไขว่คว้า มั่นก็ยิ่งรู้สึกขาดแคลน มั่นมีบ้านหลังใหญ่ มีรถยนต์หรูหรา แต่กลับไม่มีความสุขที่แท้จริง มั่นมักจะบ่นว่า ทำไมชีวิตมันยากเย็นเช่นนี้ ทำไมต้องดิ้นรนขนาดนี้ วันหนึ่ง มั่นได้มีโอกาสเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในป่าลึก ที่นั่นมั่นได้พบกับหลวงตาชรารูปหนึ่ง หลวงตานั่งสงบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ แววตาเต็มไปด้วยความเมตตา มั่นเข้าไปกราบหลวงตาแล้วเล่าถึงความทุกข์ใจของตนให้ฟัง หลวงตาฟังอย่างตั้งใจแล้วจึงกล่าวว่า โยมมั่น ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่เงินทอง ไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราต่างหาก ใจที่สงบ ใจที่ไม่ยึดติด ใจที่รู้จักพอ นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง หลวงตาได้เล่านิทานให้มั่นฟังว่า การครั้งหนึ่งมีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ทั้งทรัพย์สมบัติ อำนาจและบริวาร แต่พระองค์กลับไม่มีความสุข วันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จประพาสป่า และได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ฤาษีนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระราชาทรงแปลกใจว่า ทำไมฤาษีผู้ไม่มีอะไรเลย กลับมีความสุขมากกว่าพระองค์ พระราชาจึงตรัสถามฤาษีว่า ท่านฤาษี ท่านไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมท่านถึงมีความสุขเช่นนี้ ฤาษีตอบว่า ข้าพเจ้ามีความสุข เพราะข้าพเจ้ารู้จักพอ ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ ข้าพเจ้าอยู่กับปัจจุบัน ข้าพเจ้าไม่ยึดติดกับอดีต และไม่กังวลกับอนาคต เมื่อได้ฟังดังนั้น พระราชาก็ทรงเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การมี แต่เป็นการรู้จักพอและการปล่อยวาง หลวงตาจึงสอนมั่นว่า โยมมั่น ลองหัดทำสมาธิภาวนาดูบ้าง ลองฝึกปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลองมองโลกด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วโยมจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม มั่นกลับไปบ้านและเริ่มฝึกทำสมาธิตามคำแนะนำของหลวงตา แรกๆก็ยากลำบาก จิตใจฟุ้งซ่าน แต่เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ มั่นก็เริ่มรู้สึกสงบขึ้น มั่นเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว มั่นเริ่มรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ตนมี มั่นเริ่มมีความสุขจากภายใน เรื่องราวของมั่นสอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากภายนอก แต่อยู่ที่การฝึกฝนจิตใจของเราให้สงบ ให้รู้จักพอ ให้ปล่อยวาง ความสุขที่แท้จริงคือ สมถะวิเวก สุขแท้ที่ใจ ดังที่หลวงพ่อเกษมเขมโกท่านได้สอนไว้ คำว่า สมถะ หมายถึง ความสงบ ความระงับ วิเวก หมายถึง ความสงัด ความปลีกวิเวก การที่เราสามารถรักษาจิตใจให้สงบ ระงับจากความวุ่นวายภายนอก และปลีกวิเวกจากกิเลส ตัณหา ความอยากได้ใคร่มีต่างๆได้ นั่นแหละคือสุขแท้ที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตนเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตนาวะสุทันเตนา นาถังลภติดุลพัง แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ บุคคลมีตนที่ฝึกดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้ยาก ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย จงอย่ามองข้ามพลังอำนาจในจิตใจของตนเอง จงฝึกฝนตนเองให้เป็นที่พึ่งแห่งตน จงหมั่นเจริญสติภาวนา เพื่อให้จิตใจสงบ เย็นและเป็นสุข อาตมาขอฝากข้อคิดง่ายๆไว้ว่า ในแต่ละวันลองหาเวลาเพียง ห้า นาที สิบ นาที นั่งหลับตา ทำจิตใจให้สงบ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสัมผัสความสงบภายใน และพบกับความสุขที่แท้จริงได้แล้ว ก่อนจากกันไป อาตมาขอถามว่า ในวันนี้ท่านได้มอบอะไรกับจิตใจของท่านบ้าง ท่านได้เติมเต็มความสุขให้กับตนเองแล้วหรือยัง จงอย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จงเริ่มสร้างความสุขจากภายในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป อาตมาจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอานาปานสติ วิธีการฝึกสติด้วยลมหายใจที่สามารถช่วยให้ท่านพบกับความสงบและความสุขได้อย่างไร โปรดติดตามกันต่อไป